ตอนนี้เราอยู่ที่คลองแม่ข่านะครับ นี่คลองแม่ข่า สไตล์เหมือนญี่ปุ่นเนาะ ตัวนี้ อากาศตอนนี้กำลังพอดีนะ เมื่อประมาณบ่ายสามกว่ากับบ่ายสี่โมงฝนก็ตกนะครับที่นี่ นี่ครับ บรรยากาศ สวยมากครับทุกคน เป็นจุดสำคัญแลนด์มาร์คนะครับที่ต้องควรที่ต้องมานะครับที่นี่ และที่สำคัญเป็นจุดที่ทุกคนต้องเอ่อมาชิมอาหารในพื้นที่ที่นี่นะครับ
นี่ใครแล้ววะ
นี่เขาก็ขายอ๋อ สวยมากนะทุกคน อยากให้เหมือนที่เอ่อกรุงเทพนะครับ คือถ้าเป็นกรุงเทพกรุงเทพจะเป็นคลองเยอะใช่ไหม ก็ปลูกต้นไม้เลยนี่ปลูกแบบนี้ไปเลยนี่ ถ้าเป็นกรุงเทพนะ จะสวยเลย เนอะใช่ไหม
อะไร
ถ้าเป็นกรุงเทพแบบเป็นคลองเยอะไง
ผู้ใหญ่เราจะทำ
เอากับผู้ว่าตัว
เขาบอกไม่ใช่หน้าที่
เออ แต่สวยนะถ้าทำแบบนี้
เขาบอกอยากทำทำเอง
เอาทำเองไม่มีงบอ่ะ ครับก็จะขายทั่วไปนะครับขาย gift shop ต่างๆ ตามเอ่อตามริมคลองนะครับ เป็นวิถีชาวบ้านมาตั้งแต่แต่แต่ไหนแต่ไรนะครับทุกคน เราเลยปรับปรุงให้เป็นทัศนวิสัยที่ดีขึ้นให้มันดูแบบ ดูมี texture ในการเอ่อเที่ยวชม
อะไรคือ texture
โอ้
โอ้ยไปเรื่อยนะจอน
โอเค ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับทุกคน คลองแม่ข่านะครับอยู่จังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับเดินแวะชมต่างๆร้านต่างๆชมวิวบรรยากาศต่างๆนี่ครับทุกคน ไปนู่น ก็เป็นคลองปกติเนี่ยแหละก็คือเดินทั่วไปคนก็จะถ่ายถ่ายรูปนะครับ ผู้คนก็เขา มีเยอะนะครับหลั่งไหลก็เริ่มมาเยอะช่วงเย็นๆยิ่งวันศุกร์ตอนค่ำๆยิ่งสวยเลยกลางคืน ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับคนจะเยอะมากทุกคน ก็อยากให้ทุกคนมาเอ่อ
มีบ้านอันนี้มาเปิดจะเป็นห้องน้ำ
มาเที่ยวคลองแม่ข่านะครับจังหวัดเชียงใหม่หรือใครอยู่
ห้องน้ำค่าเข้า สิบห้าบาท
หรือใครอยู่ใกล้ๆจังหวัดไหนก็มาได้นะครับ